มีความสุขกันทุกคนอันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเห็นต้นเงินต้นทองอลามต้นบุญ ญาติโยมท่านใดปรารถนาอยากจะร่วมบุญ ให้เอาไป ทำบุญกองกฐินที่วัดนาปลง บ้านน้ำบ้านไก่นา อยากจะมาร่วมกันก็ขอเชิญนะ หลังจาก ฉันภัตตาหารเสร็จ ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็พากันไปไปร่วมกองบุญร่วมกองกฐินที่วัดนาปลง ทำบุญกันมีโอกาสได้ทำบุญได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คนละเล็กละน้อย ยายลินี่แต่งตัวเป็นสาวอยู่ตลอดนะจะได้ไปทำบุญกองใหญ่ใจมีความสุข ดูแก่ไม่เป็นสักที หายดียังป่วย เอออ่า เดี๋ยวก็หายทำบุญแล้วก็หาย พาเพื่อนไป ถวาย กฐินกันถือผ้าไตรคนละชุด กับยายเพศยายลิยายเพศ มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมารู้กายรู้ใจ จนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้เวลาจะขบจะฉันกายของเราเกิดความหิวหรือว่าใจของเราเกิดความอยาก ความอยากหรือว่าความคิดตัวใจที่เกิดนั่นแหละเริ่มปรุงเริ่มแต่งเราก็รู้จักหยุดรู้จักดับ จากดำเนินสติเข้าไปวิเคราะห์พิจารณาดูเหตุดูผล พิจารณากะประมาณในการขบฉันของตัวเราเอง ไม่ใช่ว่าเวลาโน่นเวลานี้ถึงจะทำเราต้องดูรู้ทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออกรู้จักดำเนินสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน วันนี้ก็ตรงกับวัน ที่สิบเหรอ ใช่ไหม วันที่สิบวันสุดท้าย วันเพ็ญเดือนสิบสอง วัน สุดท้ายของการทำมหาธรรมถวายผ้ามหากฐินทานกันไม่ว่าที่ไหนในประเทศไทยของเรา มีโอกาสก็ขอเชิญพี่น้องเราไปร่วมบุญ ไปสร้างกฐินกัน วันนี้ก็จะได้ไปถวายที่วัดนาปลง ได้อีกกองหนึ่งไปร่วมไปรวมกัน วันที่แปดที่ผ่านมาก็ได้ไปร่วมไปรวมที่บ้านโคก อบรวมพี่น้องเราไปช่วยกันก็ได้อยู่ประมาณสักหกหมื่น หกหมื่นกว่าบาทไปช่วย อันนี้ก็คงจะได้สองสามหมื่น สามสี่หมื่น ไปร่วมไปช่วยกัน ฝากเอาไว้ไม่ว่าที่ไหนทำมากทำน้อยก็เป็นอานิสงส์ของพวกเราอย่าว่าไม่ทำที่บ้านตื่นขึ้นมาแล้วก็ดู มีเท่าไหร่ตังอยู่ใส่เสียบไม้ให้หมดเลยเอาไปรวมกันให้หมด เสียบไม้รวมกันให้หมดไปช่วยกัน นาปลง บัตรของอาจารย์อำนาจเก่า เอาไว้ช่วยกันดูแลดูแลวัดดูแลป่าทนุบำรุงคนอยู่ดูแลรักษา ส่วนการละกิเลสเราก็ต้องปฏิบัติขัดเกลาตัวเรากิเลสของเราให้คนอื่นละให้ไม่ได้เราต้องละเอา กิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสเกิดขึ้นที่กายใจส่งเสริมหรือเกิดขึ้นที่ใจ คนเราเกิดมาอย่างไร ทำไมถึงเกิดนี่แหละคำสอนของพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าท่านได้ค้นพบ ด้วยการเจริญสติเข้าไปค้นพบการเกิดการดับของวิญญาณวิญญาณในกายวิญญาณในขันธ์ห้า ที่ท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม รูปธรรมเป็นอย่างไรนามธรรมเป็นอย่างไร คำสอนของท่านประกาศเอาไว้ตั้งนานแล้ว ถึงพระพุทธองค์ไม่ค้นพบสัจธรรมก็มีอยู่แต่คนไม่รู้จักแนวทาง ถ้ารู้จักแนวทางแล้วก็รีบ ไม่ใช่รีบด้วยความอยากที่เกิดจากตัวใจ ให้รีบด้วยเหตุด้วยผลด้วยสติด้วยปัญญา เข้าไปวิเคราะห์ชี้เหตุชี้ผลอบรมใจของตัวเราอยู่ตลอดเวลา บุคคลเช่นนี้แหละจะเข้าถึงฝั่งได้เร็วได้ไว ฝั่งของพระพุทธองค์คือพระนิพพานนะ คือความว่างความบริสุทธิ์ คนทั่วไปก็เลาะอยู่ริมฝั่งเลาะอยู่ริมฝั่งของโลกียะ ไม่ยอม ข้าม น้ำข้ามสงสารข้ามภพข้ามชาติเข้าไปสู่ฝั่งอริยะ คือพระนิพพาน เราก็ต้องพยายามดูพอทุกสิ่งทุกอย่างก็มีเหตุมีผลหมด ไม่ใช่ว่า ท่านพูดขึ้นมาลอยๆสัจธรรมตั้งสามสี่ห้าพันปีถ้าปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา มันจะตรงกับ พระไตรปิฎกที่ท่านวางเอาไว้หรือไม่ ตรงกับหลักของอริยสัจที่ท่านวางเอาไว้หรือเปล่า คำว่าขันธ์ห้าท่านว่าเป็นกองเป็นขันธ์เป็นกองเป็นขันธ์ยังไง ถ้าไปฟังแล้วไม่ไปสังเกตไปวิเคราะห์ไปปฏิบัติตามมันก็เหมือนเดิมไม่รู้ไม่เข้าใจก็ได้แค่ทำบุญ ทำบุญสร้างอานิสงส์สร้างบารมี อีกอย่างหนึ่งนั้นทำบุญให้ทานสร้างบารมีถึงเวลาก็ต้องเข้าใจเดินปัญญาได้ ถ้าเดินไม่ได้วันนี้วันพรุ่งนี้ เดือนหน้าปีหน้า ถ้าไม่ถึงจริงๆไปต่อเอาภพหน้าพอทุก จิตวิญญาณนั้นตราบใดที่ยังเกิดอยู่ก็เกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ขนาดเกิดอยู่ในมนุษย์ในร่างกายของมนุษย์ตัวใจนั่นแหละยังคิดต่อนั่นแหละคือความเกิด ความเกิดก็ขอให้เกิดในกองบุญกองกุศลเอาไว้ ทำไมเราถึงจะหยุดความคิดได้ คลายความหลงได้เราก็ต้องเจริญสติ คำว่าปัจจุบันธรรมความรู้ตัวเราสร้างขึ้นมาแล้วหรือยังต่อเนื่องแล้วหรือยังเอาไปใช้อบรมใจของเราแล้วหรือยัง เรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือเปล่า พยายามเอานะอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเสียดายเวลา บุญสมมุติเราก็พากันทำให้เต็มเปี่ยม พอคนเราเกิดมานี่ก็หลงไม่หลงไม่เกิด หลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิด หลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างกายเนื้อปิดกั้นตัวเองอีกแล้วก็ เกิดต่อบางคนก็เกิดในกองบุญกองกุศลบางคนก็เกิดในกองอกุศล ก็ให้รีบแก้ไขเสียขณะเรายังมีกำลังอยู่ มีโอกาสอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปโทษคนโน้นอย่าไปโทษคนนี้ จงโทษตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราเพราะทุกคนเกิดมาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม ถ้าอยากจะรู้เรื่องกรรมเราต้องเจริญสติเข้าไปแยกรูปแยกนามตามแนวทางของพระพุทธองค์ การแยกรูปแยกนามคำว่าแยกรูปแยกนามนี่คือ กายส่วนรูปส่วนจิตวิญญาณของเราความคิดของเราซึ่งเป็นนามธรรม เขามีลักษณะหน้าตาอาการเป็นอย่างไรการเกิดการดับเป็นอย่างไร เราจะหาวิธีไหนเข้าไปดูแลแก้ไข นี่พยายามนั่นไม่เหลือวิสัย ญาติโยมท่านใด อยากจะไปร่วมกองกฐินที่วัดนาปลงก็ไปร่วมกันนะ ไปช่วยกัน บริวารกฐินก็อยู่ที่ศาลาหลงรถ ส่วนการสร้างมหาเจดีย์ ก็ดำเนินกันอยู่ตอนนี้กำลังเจาะเสาเข็มใหญ่ได้ไปยี่สิบหกต้น เจาะเสาเข็มใหญ่ไปได้ยี่สิบหกต้น ทางรากฐานใหญ่ เห็นว่าชาวญาติโยมที่พากันมาเจาะเสาเข็ม พากันมีความสุข ได้บุญ ได้อานิสงส์บอกงั้น เจาะเสาเข็มไปเจาะเสาเข็มมา เจาะถึงต้นที่สิบเอ็ด ก็เลย โชคก็เลยเข้า เพราะว่าเลขหนึ่งเลขสิบเอ็ดเจาะถึงต้นที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี้มีความหมายนะก็บอก มีความหมายหนึ่งไม่มีสองหนึ่งสองตัว ไปแทงหวยกันนะว่าถูก <laughs> ถูกทั้งต้นถูกทั้งดอกว่างั้น หยุดงานเลยวันนี้แทนที่จะทำงานต่อแต่หยุดพักวันทำไมรวยแล้วกัน <laughs> หยุดหนึ่งวันก็มาทำต่องั้น คนจะมีโชคก็งั้นนะเนาะ คนจะมีโชค เฉยๆก็มีโชค เรามาทำบุญสร้างบุญสร้างอานิสงส์อยู่ที่ไหนก็ย้อนกลับมาหาเราหมด อย่างไรเราถึงจะดำเนินให้ถึงจุดหมายการขัดเกลาการละกิเลสการทำความเข้าใจในจุดมุ่งหมายที่แท้จริง ของ คำสอนของพระพุทธองค์ ท่านวางหลักเอาไว้ กิเลสหยาบเป็นอย่างไรกิเลสละเอียดเป็นอย่างไรมลทินเป็นอย่างไร ความเกิดของจิตวิญญาณเขาเกิดลักษณะหน้าตาอาการเป็นอย่างไรเป็นเรื่องอย่างไรเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ทุกคนปรารถนาเข้ามาหาความสงบความสุขกันหมด ทุกคนปรารถนาหาทางดับทุกข์ แต่บางคนก็หาไม่เจอ บางคนก็สร้างทุกข์ใส่ตัวเองอีก เพราะไม่รู้หนทางไม่รู้แนวทาง แต่ก็อย่าลืมอย่าลืมในการ สร้างตบะสร้างบุญสร้างอานิสงส์ฝากฝังเอาไว้ จนกว่าจะดำเนินให้ถึงจุดหมายปลายทางกันตื่นขึ้นมาเราดูว่าลมหายใจยังอยู่หรือเปล่า ใจของเราสงบเป็นยังไง ถ้าเรามีสติรู้ใจเราจะได้ฟังธรรมตลอดเวลา มีคนมาด่าว่าเราเราก็ได้ฟังธรรมมีคนมาอาคติเพ่งโทษเรา เราก็ได้ฟังธรรม คนมาด่ามาว่าก็เป็นบาปของเขา เป็นกรรมของเขา เราอย่าไปแบกกรรมของคนอื่นกรรมของเราเราแก้ไขกรรมของเรา ความเมตตาสงสารสารเข้าไปแทน เขาไม่รู้เขาถึง ทำให้ใจของเขาทุกข์แม้แต่คนฆ่าตัวตายก็รักตัวเองไม่อยากให้ตัวเองทุกข์ แต่มันก็ ฆ่าตัวตายด้วยความหลง แทนที่จะฆ่ากิเลสทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ยกใจของเราให้อยู่เหนือบุญเหนือบาปเหนือกรรม พูดง่ายแต่การลงมือนี่มันยากถ้าไม่ขยันหมั่นเพียรจริงๆถ้าไม่เป็นบุคคลที่มีความเพียรเป็นเลิศ ได้เท่าไหร่เราก็เอาอย่าไปทิ้ง พยายามทำเอา สะสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็ม หลวงพ่อก็จะเป็นสะพานเป็นทางผ่านพาทำพาสร้างทุกอย่าง เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยอีกสักหน่อยก็ตายจากกันไม่ตายช้าก็ตายเร็วมาละพอลงทุกวันเมื่อวานก็มา เมื่อวานนี้ก็มาอีกมาทุกวันทุกวันเลยคนตายเนี่ยเห็นตายบ่อย เนี่ยเหมือนสมัยก่อน เพราะว่าอะไรสารพิษมันเยอะ ทุกคนเราทุกวันนี้อาหารการอยู่การกินมีตั้งแต่สารพิษ พวกคนรวยแล้วตายเร็ว ทำไมถึงว่าตายเร็วนะ ไปกินอาหารก็กินตั้งแต่ผักสวยๆงามๆผักขี้เหร่ขี้เหร่เขาไม่กินเนี่ยผักสวยๆงามๆเขาก็ใส่สารพิษ ใส่ยาฉีดเข้าไปบำรุงเข้าไปงั้นนึกว่าของดี พากันไปกินตั้งแต่มันสวยๆงามๆก็เลยตายเร็ว ไอ้คนบ้านนอกคอกนากินตั้งแต่ของขี้เหร่ของไม่เอาไม่ได้โดนสารพิษ ก็เลยอายุยืนมึง เห็นพวกไอ้อะไรพวกชาวชาวสวนก่อนที่จะเขาจะเอาไปขาย ภายในวันสองวันในฉีดยาเร่ง สารพิษยังเต็มเปี่ยมอยู่เลยอันพากันเอาไปขายคนปลูกไม่กิน ไม่ยอมกินโอ้นะเพราะว่าสารพิษมันเยอะ ส่งเข้าห้างดังๆห้างใหญ่ๆคนจนไม่มีไม่ค่อยจะได้กินมีแต่คนรวยๆได้กินเขาว่างั้น คือหลวงพ่อถึงว่าคนรวยถึงตายเร็วกว่าคนจน เพราะกินสารพิษเยอะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแรงเหวี่ยงของกรรมหรอก เกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ถ้าถึงเวลาเราก็ตาย พอทุกคนเกิดมา ความตายนี้ มาพร้อมกับเกิด จะตายช้าตายเร็ว ช่วงที่ยังไม่ถึงเวลาเนี่ยพยายามทำความเข้าใจให้ได้ ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง แล้วก็พยายามสร้างอานิสงส์สร้างบารมีให้เต็มเปี่ยม ถ้าถึงเวลาแล้วจะเงินทองมากมายถึงขนาดไหนก็ซื้อเอาไว้ไม่อยู่ มีน้อยก็ตายมีมากก็ตาย คนมีมาก ก็มีโอกาสได้ทำบุญเยอะ บางคนไม่ทำเลยก็มีแต่นี่เหนียวแน่นกินบุญเก่าบุญใหม่ไม่สร้างเสียเวลา บางคนก็ยิ่งสนุกสร้างยิ่งไม่มีนี่ก็ยิ่งขวนขวายสร้างขึ้นมายิ่งไม่ก็ยิ่งได้ทำเยอะ เข้าหานั่นแหละเขาเรียกว่าบุญเก่าก็มีบุญใหม่ก็ได้สร้าง ตราบใดที่ใจยังไม่ถึงจุดหมายก็อานิสงส์ผลบุญนี่แหละที่พวกเราทำนี่แหละจะส่งผลเกื้อหนุนให้ ถึงฝั่งในวันข้างหน้าไม่ใช่ว่าวันนี้ไม่มีพรุ่งนี้ไม่มีเขามีหมด วันนี้มีพรุ่งนี้มีภพหน้ามี พบอยู่ปัจจุบันนี้เราศึกษาให้ละเอียดซะก่อนในกายในขันธ์ห้าของเราตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน วางกายให้สบายวางใจให้สบายไม่ต้องพนมมือ หลวงพ่อเพียงแค่พูดแค่ย้ำแค่เตือนแค่ชี้แนะวิธีแนวทางเท่านั้นนะ พวกท่านจงไปเจริญสติอบรมใจแก้ไขใจของตัวพวกท่านเอง ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจ อันนี้เป็นพื้นฐานในการสร้างความรู้ตัวหรือว่าเจริญสติ รู้กายเวลาหายใจเข้าให้เป็นธรรมชาติที่สุดหายใจออกให้เป็นธรรมชาติที่สุด การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆนี้ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆนี้จะหยุดสงบระงับลงทันที กายของเราก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ สัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรานั่นแหละภาษาธรรมท่านว่ามีสติรู้กายมีสติรู้ตัว เราต้องสร้างสติตัวนี้แหละขึ้นมาใหม่ให้ต่อเนื่องทั้งลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้ารู้ให้ต่อเนื่องจากหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม ใหม่ๆก็อาจจะอึดอัดเพราะความเคยชินเก่าๆเราไม่สนใจดูเราก็หายใจอยู่แล้วแต่เราขาดการสนใจดู ถ้าเราสนใจบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าเราก็จะรู้เออลมหายใจเข้าเป็นอย่างนี้ลมหายใจออกเป็นอย่างนี้ความรู้ที่ต่อเนื่องสืบเนื่องภาษาธรรมะท่านเรียกว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คำว่าปัจจุบันธรรมเป็นลักษณะอย่างนี้ ถ้าเรามีสติที่ต่อเนื่องเข้มแข็งส่วนการเกิดการดับของใจนั้นเขามีมานานบางทีก็เกิดจากใจโดยตรงบางทีก็เกิดจากอาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจใจกับอาการของใจซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมมีอยู่สี่ส่วนเขารวมกันไปอยู่นั่นแหละเขาหลงอยู่ตรงนั้นแหละ ถ้าเราคลายได้ คลายใจออกก็สังเกตดูความคิดใจจะเคลื่อนเข้าไปรวมความคิดถ้าเราสังเกตทันตัวสติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละถ้ารู้ทัน การก่อตัวของอาการของความคิดกับใจใจจะกระโดดเข้าไปรวม ถ้าเรารู้ทันปุ๊บใจก็ดีดออกจากความคิดตรงนั้นหงายเหมือนกับหงายของที่คว่ำท่านเรียกว่าเหมือนกับหงายของที่คว่ำ ใจก็เลยว่างกายก็เลยเบาทั้งที่กายสมมุติก็มีอยู่ ใจว่างไอ้ความรู้ตัวของเราที่สร้างขึ้นมานี่ตามเห็นการเกิดการดับของความคิดท่านเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตารู้เห็นตามดู แล้วเขาเกิดขึ้นเขาตั้งอยู่เขาดับไปพอดับไปความว่างเปล่าเข้ามาปรากฏนั่นแหละอนัตตาเข้ามาปรากฏอนัตตาในขันธ์ห้า ตัวใจของเราก็ยังว่างรับรู้อยู่เรื่องไหนเข้ามาตามดูเรื่องไหนเข้ามาตามดู จนลงไตรลักษณ์หมดเห็นความเป็นจริงตรงนั้นเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ เข้าใจในแนวทางทีนี้ใจของเรามีทิฏฐิมีมานะมีกิเลสชนิดไหนบ้างเราก็มาละกิเลสที่ใจ แก้ไขปัญหาที่ใจของเราหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนจิตใจของเรามีความแข็งกระด้างเราก็พยายามละความแข็งกระด้างสร้างความอ่อนน้อมถ่อมตน จิตใจของเรามีความตนีเราก็พยายามละความตนีเหนียวแน่นออกจากจิตใจของเราจิตใจของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามละความอาฆาตพยาบาท โดยการให้อภัยทานอโหสิกรรมมองโลกในทางที่ดี เรามีความเกียจคร้านเราก็พยายามละความเกียจคร้านสร้างความขยันหมั่นเพียรสร้างความรับผิดชอบ พยายามสักวันหนึ่งเราคงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย กำลังสติที่จะสร้างให้ต่อเนื่องนี้ มีนิดหน่อย บางทีก็ควบคุมใจได้เป็นบางครั้งบางคราวบางเรื่องบางราว บางทีก็ นานๆทีถึงจะดูได้ทีมก็เลยจะเอาไปขัดเกลากิเลสไปละกิเลสไปอบรมใจได้อย่างไร เพียงแค่สติก็ยังไม่รู้จักทำให้ต่อเนื่อง ทั้งใจทั้งที่ใจก็เป็นบุญอยากได้บุญอยากรู้ธรรมอยากเห็นธรรมการละกิเลสไม่มี การขัดเกลาไม่มีความเพียรไม่มีมันจะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไร คนที่จะถึงจุดหมายปลายทางได้ต้องเป็นบุคคลที่มีความเพียร ความเพียรเป็นเลิศความขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศการขัดเกลากิเลสเป็นเลิศอบรมใจของตัวเองอยู่ตลอดทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ใจที่ปราศจากกิเลสใจที่ไม่เกิดเขาก็นิ่ง ใจที่ไม่ส่งไปภายนอกเขาก็สงบรับรู้อยู่ในกายของเราพยายามแก้ไขปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาสักวันหนึ่งใจมองเห็นความเป็นจริงเขาไม่เอาหรอกทุกข์การเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิดแต่เราต้องเจริญสติเข้าไปอบรมเสียก่อน เข้าไปอบรมทั้งขัดทั้งเกาทั้งกระนาบแล้วก็นาบอีกแก้ไขแล้วแก้ไขอีกนี่จะไปมัวเมาเล่นไปมองตั้งแต่โทษคนโน้นโทษคนนี้ไม่เคยโทษตัวเองสักทีแก้ไขตัวเองสักที บุคคลที่มีสติมีปัญญาฟังนิดเดียว การเจริญสติเป็นงี้กายวิเวกเป็นงี้ใจวิเวกเป็นงี้ นิวรณ์ธรรมเครื่องกลางกั้นจิตไม่ให้ได้รับความสงบเป็นอย่างนี้มลทินเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นที่กายที่ใจของเราอะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติการรอบรู้ในกองสังขารการแยกแยะเป็นยังไงรอบรู้ในโลกธรรมแปดที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว เราจะเอาสติปัญญาไปใช้ได้ยังไงปัญญาฝ่ายเกิดปัญญาฝ่ายดับปัญญาฝ่ายละ ปัญญาไปดำเนินกับสมมุติจนกว่าธาตุขันธ์จะแตกจะดับต้องพยายามนะหลวงพ่อก็พูดของเก่าอยู่นี่แหละ เจริญดำเนินให้พวกท่านได้เห็นต้นเห็นเหตุ ชี้เหตุชี้ผลแยกแยะได้แล้วเราจะละได้อีกหรือไม่ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเราถ้าเราทำความเข้าใจได้เต็มรอบสติปัญญาสมาธิเขาจะรักษาเราเอง เราไม่จำเป็นต้องไปรักษาเขายากเลยยืนเดินนั่งนอนก็จะเป็นแค่เพียงอิริยาบถ ข้อวัดปฏิบัติข้ามเข่งมากมายถึงขนาดไหนก็เพื่อละกิเลสเพื่อที่จะคลายความหลงศีลสังคมเป็นยังไงศีลสมมุติเป็นไงศีลวิมุตติที่หลุดพ้นภายในใจเป็นยังไงเราต้องศึกษาให้รู้ให้เห็นให้เข้าถึง ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ตลอดเวลาก็ต้องพยายามกันนะเอาเราวันนี้ก็จะเรียนธรรมเพียงเท่านี้พากันไหว้พระพร้อมๆกันพากัน